ปล่อยรถเช้าเดียวสามคัน เริ่มต้นจากคันแรก อุ๊ย ปิดเทอมเหรอคะ ปิดเทอมแล้ว ชื่อน้องอะไรคะ
ขนมจีน
อ๋อ มาสวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะ
แถวสนามบินนี่แหละค่ะ
อ๋อ แถวสนามบินบ้านช้าง
บ้านฉาง
วันนี้เราอยากได้รถครอบครัวไม่ต้องถามเหตุผลเลยว่า เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าเรามีแบบตัวเล็กแล้ว จะได้ไปเที่ยวด้วยกันได้แบบสบายใจเนาะ ไปได้ข่าวเรามาจากไหนรุ่งนิรันดร์ถึงมาหาเราถึงที่นี่
ก็มีพี่เซลล์
อ๋อทักมาจากเพจ
ใช่
ก็ดูมาเรื่อยๆ งวด เจ็ดพันสองร้อย แต่ได้รถ เจ็ด ที่นั่ง รถ เจ็ด ที่นั่ง งวด เจ็ดพัน ก็ยังมีอยู่ ดาวไปเท่าไหร่
สามสามหมื่น
สามหมื่น เอ้ยงั้นก็ตรงเป๊ะเหมือนที่เราบอกเลย อ่า อธิบายก่อนว่าลูกค้าคือวันเดียวอนุมัติเลย
ใช่
หมายความว่าเข้ามาติดต่อปุ๊บรู้ผลเลยว่าได้รถคันนี้แน่นอน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราต้องงวดแบบว่าไม่เกิน เจ็ดพัน ด้วยรายได้ของเราเนาะ
ใช่
ก็เลยเออดาวนิดนึงดาวสักสามหมื่นซีเรียสไหมดาวสามหมื่น
ก็นิดหน่อยแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาแต่ก็โอเค
อ่าแต่ก็โอเคแหละกับการได้รถแบบ Honda ด้วยเป็นแบรนด์หลักด้วย
ใช่
ยังไงวันนี้ขอบคุณครอบครัวมาก ๆ ที่เลือกเรารุ่งนิรันดร์กลการ ขอให้มีความสุขกับการเดินทางนะคะ น่ารักจังเลย บ๊ายบายค่ะ ใครที่อยากได้รถแบบนี้นะคะ ก็แวะมาได้ค่ะ ก็สอบถามได้เลยนะคะ รุ่งนิรันดร์ออกรถง่ายได้รถดีค่ะ